สถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะช่วงหลังที่เกิดขึ้นกับพระผู้นำศาสนาเด็กซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบาง นักรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีก็บอกว่าความรุนแรงที่ผ่านมาโดยเฉพาะการก่อเหตุกับบุคคลในมิติศาสนา ทั้งพระสามเณรและก็ผู้นำศาสนาอิสลาม แต่ก็ชื่นชมรัฐบาลที่ไม่ได้ทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นกลายเป็นมิติความขัดแย้งด้านศาสนา แต่เป็นความขัดแย้งทางการเมือง เรื่องของความชอบธรรมในการบริหารทางการเมืองเป็นหลัก ซึ่งในพื้นที่เองนะคะก็ทำให้เห็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่สามารถที่จะลดทอนความสัมพันธ์ทางศาสนาได้ ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ขีดเส้น 7 วันให้ฝ่ายความมั่นคง รายงานผลการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ค่ะ มองว่าการขอเวลาเป็นการไม่ด่วนสรุป แต่ก็สะท้อนถึงความล่าช้าในการตัดสินใจของรัฐบาลเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาชายแดนภาคใต้ ทั้งที่ควรคิดมาก่อนหน้านี้ ก็สะท้อนถึงความไม่จริงใจในการแก้ไขปัญหาค่ะ
คณะพูดคุยนะครับเจรจาเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลควรจะคิดมาก่อนหน้านี้ แล้วก็ควรที่จะ เร่งในการที่จะทำให้เรื่องปัญหาทางภาคใต้เนี่ยไปในทิศทางที่มันบวกในความหมายว่าทำให้มีเปิดช่องพื้นที่ทางการเมือง ให้มากที่สุดเพื่อลดทอนความรุนแรง แต่เมื่อมีความรุนแรงเกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย และรัฐบาลบอกว่าเราจะต้องรอรายงานเนี่ยแสดงว่ารัฐบาลไม่ได้คิดมาก่อนเลย
สอดคล้องกับนักวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ ที่กล่าวว่าเหตุการณ์ความรุนแรงเนี่ยเกิดขึ้นแทบทุกวันวันละหลายครั้ง เป็นความพยายามส่งสัญญาณและก็แสดงตัวตนของผู้ก่อเหตุ และส่วนตัวก็มองว่าสัมพันธ์กับการพูดคุยสันติสุขที่หยุดชะงักลงไป รัฐบาลนั้นจึงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่ะ
จะดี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 นะแต่ว่าพอเปลี่ยนรัฐบาล เปลี่ยนรัฐมนตรี การเจรจารอบนี้ที่ผ่านมา มันหยุดชะงักมันไม่มีการพูดคุยอะไรเลยดังนั้น คนเห็นต่างก็พยายามสร้างสถานการณ์ให้เกิดขึ้นเพื่อให้รัฐบาลได้คิด ได้สะท้อนแล้วก็ได้จุดแล้วก็ได้มีความคิดว่าการเจรจาต้องเดินหน้าต่อไป
เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงเกิดขึ้นรายวันนะคะ ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุลอบวางระเบิดรถยนต์ตำรวจตระเวนชายแดนโรงเรียนบ้านสีท่าน้ำตำบลทานโตอำเภอทานโตจังหวัดยะลาค่ะ ก็เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิต2นายบาดเจ็บ1นาย โดยผู้ก่อเหตุนั้นก็มีการฝังระเบิดถังแก๊สปิกนิกเอาไว้น้ำหนักประมาณ 30 กิโลกรัมใต้ผิวถนน แล้วก็กดชนวนระเบิดขณะที่รถยนต์แล่นผ่านก็ทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะ